สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับหัวลำโพง ดูนี่ครับเงียบเหงา ตอนสายๆนะครับวันอาทิตย์นะครับ ก็ไม่เงียบซะทีเดียวนะครับผู้โดยสารยังเดินทางอยู่ วันนี้ผมจะให้มาดูป้ายนะครับป้ายรถ ด้านข้างของรถไฟนะครับว่าสีจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่เป็นป้ายของ กรุงเทพกบินทร์บุรีนะครับ จะออกสีม่วงๆนะครับ ถ้า ท่านอาจจะไม่รู้นะครับอาจจะไม่ได้สังเกตเอ๊ะมีแต่ป้ายอย่างเดียวดูแต่ป้ายแต่ไม่ได้ดูสีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กรุงเทพนครสวรรค์นะครับป้ายก็จะเป็นสีฟ้านะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ สายเหนือนะครับ สายเหนือสายตะวันออก นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น ป้ายของกรุงเทพฉะเชิงเทรานะครับก็ก็จะออกสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ สีของป้ายจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่เป็นตู้ควีนแลนด์นะครับควีนแลนด์ นี่ครับ นี่เป็นป้ายของกรุงเทพสุรินทร์นะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับทางอีสานใต้นะครับ สีจะไม่เหมือนกันนะครับ เรื่องของป้ายนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ